ต้องจุนเจ้าโนมาเทิร์นเซตเดียวไว้ให้
อะไรนะ
ต้องจุนไอสัตว์ให้เอาเซตมาเทรนนั่นมันไม่ยอมเทรน
ไปไปนิว
ไปเลย
มันจะเล่นเซียนอื่นนะ
เออ
จะอยู่เซียนห้ามันก็ต้องเอาอันนี้มาเทรนเดี๋ยววะ
เข้าบ้านแม่งเลย
โอ้โหเฮียอะไรวะอยู่ห่างกูต้องเยอะไอสัตว์แทนกูโดนเจอ
ปั๊บ อืม
ได้ไหมไอ้ ปีทีปีทีเออ ทีไปสัตว์
ไปไป
อื้อหือ
ไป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 
วิ่งหมด
โอ้โหทอนไอ้สัตว์เอ้ย
ไป
เตะ
เอ้ยดาบเข้าบ้านไปแล้ว
ปล่อยไปไหมไปปล่อยไปไหม
โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ยสองหมื่นสองตีกูตายได้ไงวะ
อ่ะ
เออ
ตัวแค่
วิ่งหนีไปไหน
ดี
วิ่งหนีไปไหนวิ่งหนีไปไหนวิ่งหนีไปไหน
เกิดนอกนะบาง
โอ้โหเหี้ยโดน
เคลียร์บ้านในบ้าน
ในบ้านโล่ง
โล่งเหี้ยนี่เหลือตัวหนึ่งเนี่ย
อ่ะเดินได้
เคลียร์เอ้ยเหลือดาบตัวหนึ่ง
โอ้ยแตก
หันมาไล่สัตว์ เหลือดาบเหลือดาบตัว กระบี่มาซ้ำอีกไอ้สัตว์เอ้ยมาหลายตัวเลยทีนี้
แตกแล้วมันจะเล่นหมอ
อือหือ
โอ้ มาเข้าบ้านเต็มเลย
ไปเลยไปเลย
กูจะโดนทอนไหมไอ้เหี้ยเออทวนแข็งกูได้ไงวะกูตีพินอยู่
โดน
แข่งไก่
โอ้
อืม
ดูหนูเหี้ยก้างยิงฟรีเลย
โอ้โหเนี่ย
อืม
แตกแตก
สะท้อนหมดเลย
ปั๊ม
ตั้งแต่สองทุ่ม
ปั๊ม ล็อกล็อกล็อก
อืม
เปิดหลัง
ล็อกล็อกล็อกตาย
หน่วยก้างฟรี
ไปไกล
ตอนหน่วยก้างมัน
โอ้ย สามหมื่นหก
โอ้โหเจ็บแม่
ปั่นปั่นปั่น
ตายได้ไหม
เชียโนแม่งฟรีที่ผ่านสัตว์
ตีไม่โดน เฮ้ยถอนแตกเลย
ล่วง
เหี้ย
โอ้ทอนอีก
อ้าว
สัตว์เอ้ยอะไรเนี่ย
อื้อหือมันยึดบ้านแล้วเหรอ
สวยถอน
วิ่งเลยอืม
โอ้โหดอกแรกหลบดอกสองท้อนไอ้เหี้ย เอ้ยแต่กดติ๊กเกอร์ซะด้วย
อืม
ใครส่งมาบัง
ไอ้เหี่ยวไอ้เหี่ยว
ใส่ติ๊กเกอร์
ถอนไป
ไม่เดินเข้ามาหาวะ เออ รอเดินอยู่เนี่ย โอ้ยผู้เหี้ยติดแข็ง
ข้างหมด หมดไวจังวะ
เพนเพนเพน
นะ
โอ้ท้อนอีกไอ้สัตว์เนี่ย
เอาลูกแก้วหมด
สี่ดิวเร็วดิวเร็วหน่อยเว้ย
หมายก็
ตายไอ้สัตว์ควาย
อืม
ตั้งงาโดนยากิอีกไอ้สัตว์เนี่ย
โอ้โหแตก ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ผมพี่
<laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยกำลังกำลังวิ่งออกจากบ้าน
โอเคนะ โอเคนะชัดเจน
บอก
กำลัง
บอก
กำลังวิ่งออกจากบ้านเลยแตก
ตายไอ้สัตว์ติ๊กเกอร์อีกแล้วเหรอ
ยังกับ
เออ
ยังกับไอ
มึงไม่รอดกูหรอกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โดนกับดักระเบิดเลยนะเมื่อกี้
ตายไอ้สัตว์โมยลงโมยคุยเอ้าไอ้เหี้ยไม่ตายได้ไงวะ
ล็อกล็อก
บางมาเอานิ้นก่อนบาง
แต่วะ
อืม
อืม
แตกแล้ว
อืมล็อกตาย
ตายยากิ
โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้ถอนดาบอีก
อะไรมันจะขนาดนั้นวะ
อืม เกมสายสะท้อนไอ้สัตว์
เออ
โอ้โหแล้ว เพียบเลยนะ
ก็เล่นโดนูสู้เหี้ยใครเขาว่าได้บ้างวะเนี่ย กูอยากจะรู้จริงๆเลย
โอ้โหโดนกูนี่
เนี่ยยิงยากิห้าหมื่นแม่งไม่ตายไอ้เหี้ยอะไรวะ
เออ
มันมีปานครัวแล้วพิน
อืม
โอ้โหโคตรซ้อนอีก
แตก
ยิงไม่เข้าอ่ะ
นี่ไง กดก่อยพี่หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยมามามารถเกาะเนี่ยดาบเบอร์มิทอน
เออ
อืม ตายซะ
หลังจากกดติ๊กเกอร์ไอ้สัตว์ก็ไม่ได้กดอีกเลยไอ้เหี้ยเหี่ยวเนี่ย
พอพอ
วบ
มาไม่ทันพอ
สามหมื่น
โอ้โหโดนโอสิบสอง
ไปเด้ไปเด้หญิงพอดีเลยมันทิ้งไว้อยู่มันทิ้งไว้อยู่ โอ้ กาวิ่งไอ้เหี้ยไก่มันยังไม่หมดวะ
อืม
อืม
อืม โอ้โดนอะไรวะ
เอ้ยเดี๋ยวไม่ได้กดยิงเลย
แบบ อือหือแตก วิ่งแม่งข้า
หมอตายเอาตายเอา
ตายไอ้สัตว์หลังจากกดสติกเกอร์ใส่กูไอ้เหี้ยก็ไม่เคยสะท้อนอีกเลย
แตกไหม แตกโอ้โหเยี่ยม
เดี๋ยวผมกดใส่นะ
ดาวมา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 
เอ้ยหลามไอ้หลามบางพี่ไป
ตายไอ้สัตว์
อืม
ตายดิไอ้เหี้ยหลังจากกดสติกเกอร์ก็ไม่สะท้อนอีกเลยนะพวกมึงเนี่ย
บางลบ
อืม
หลบอะไร หลบอะไร
อืม
ขวาขวา นินแยะ
อยู่หมุนอยู่
แตกแตก
โอเค
ดาบ
อืม
ดับเข้า
ไอ้เหี่ยวเหี่ยวหลังจากกดสติกเกอร์ก็ไม่ท้อนอีกเลยนะจ๊ะ
นี่ไง เป็นไงปาก
ไอ้หลามไอ้หลามไอ้เหี้ยท้อนไอ้หลามแทน
เอ้ยถอนเหมือนกัน
ไอ้สัตว์
เตาเตา
โอ้
เหี่ยว
โอ้โหอยากกิน
เหี่ยว
เหี่ยวหรือเยี่ยว
นี่ไง
ไม่ท้อแท้ในชีวิตจัด
<laughs> อุ้ยหัน แรงที่ฝ่าย
ไอ้สัตว์เด้อไอ้เหี้ยหลามมากูแดงก่อนดิ
มามามา
กูแดงร้อนมา โอ้โหถูกนะ
ต้ม
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
เตาเตา
เอา <laughs> ตัดลิ้นลิ้นเหลวหมดเลยเหี้ย
เอาเหี้ยอะไรก็เอาไอ้สัตว์
อากิยากิแตก
มาปลายเหี่ยวไอ้สัตว์ ยิงไอ้เหี้ยเหี่ยวหลังจากนั้นไม่ตัดท้อนนะไปโดนแต่ตัวอื่น
เออ
ตาย
ไอ้เหี้ยเกิดหมอปุ๊บมาปั๊บ
ไอ้นี่มันจะสะท้อนถึงร้อยตัวไหมวะเนี่ย
วันซ้าย
นี่ไงแตก
ดาบดาบดาบ ข้างหลังข้างหลัง
ปั่นแล้ว
ส่งยากิให้ถึงร้อยตัวดิ
ได้ดิ
เหี่ยว
เหี่ยวหรือเยี่ยวไอ้สัตว์หลังจากกดก็ไม่ท้อนอีกเลยนะมึงเนี่ย ไอ้ก้างมาไอ้ก้างมา
ไปกลางก่อนแล้ว ไอ้เหี้ยบอล
เอาทวนก่อนไอ้สัตว์ทวนแข็งเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนแทง แตก อืม อืม
เนี่ยสี่หมื่นติดอมตะใส่กูอีก สองหมื่นห้า
บับหลุดเลย
พันเหรอ
หัน
พันเหรอไปเดสัตว์เออพินอีก
ปั๊บ อ่ะโอ้ย ถอน
อืม
ยิงหันหลบหลีก
ไอ้เหี้ยทั้งดาบทั้งพินแม่งวิ่งเต็มเลย
จริงๆพลังหลบหลีกธนูแม่งเยอะกว่า อาชีพอื่นอีกนะ แต่หลบไม่เคยพ้นเลยเฮีย
นินทั้งนินทั้ง ดาบไอ้เหี้ยเยอะชิบหายตัวสะท้อนมัน
สามกระเตา
ผมจะยิง
เอ้าแค่สามเหลืองแค่สามเหลืองไอ้เฮียเออตีไปสามห้าแล้วตายก่อนอีก
โอ้ย
อืม เอ้ายืนดูทำไมอันเนี้ย เออ
อืม
อืม
หัน
โอ้โหเออยังไม่ตาย
อะไรดูหน้ามาดูกูหน้ามาดู
ไอ้ก้างไอ้ก้างไอ้ก้าง ก้างไอ้ก้าง
ผมแตกผมแตก
โอ้โหเหี้ยโดนทวนแช่เหี้ย
ไม่ได้แดกกูหลอกดาวไปสัตว์ เอาก่อแตกก็โดนไอ้ก้างไอ้สัตว์
อืม
อืมถอยละไอ้ยังไม่มีนิน
นิดน้อย
กูเสียวไม้ที่หายเฮียหนีไม้ดีกว่าไอ้สัตว์
เอาเอา
กะแล้วว่าจะไม่ยิงเลย
เออเข้าคืนนี้มันไม่ใช่วันของไม้เฮีย
ไปไหน
หลามหลาม โอ้ยถอน
อืม
ส่งติ๊กเกอร์อะไรเหยียบกูเลยไอ้เหี้ย
โอ้โห
เออหยิบกันเลยก้าวไอ้ไอ้เอาดิเออยังเร็ว
มีเรื่องติ๊กเกอร์ละเอียดเลย
ยังไม่เกิดยังไม่เกิด
ไอ้สัตว์ก็เดินหาไอ้เหี้ยก็เดินหาแล้วแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออนี่แล้วนี่แล้วนี่
เอาเอา
โดนไอ้สัตว์โดนดิ
เอา
เหี้ย
เหยียบบันได
เอ้ย
อันนี้เหี่ยวไอ้สัตว์
เต่า
จะเข้า
เต่าเต่านินจา
นายากิ
ไปยากิไป
จะส่งยากิถึงร้อยตัว
มาเข้ามาไอ้สัตว์วิ่งเข้ามาไหวเข้ามา
มาดับมาดับมา
ดาวอ่ะอันนี้
ปิดแล้วปิดแล้วเอา
ไป
ปิดซ้ำแล้วเออ
ปิดตามตาย
ไหวมึงเข้ามาไหวมึงเข้ามา
เอือ
นี่ไอ้สัตว์ไหวเข้ามา
โอ้หน้ามาโต
ถ้ามันวิ่งมันวิ่งมาคู่นี่คือแบบสะท้อนร้อยเปอร์เซ็นต์
แตก
แรงดึงดูด
ไม่ยืนคู่กับไม้ไม่ได้ไอ้เหี้ยต้องแยกเล่นกับไม้สัตว์เอ้ย
เหยียบแม่งทุกศพ
โดนมาสกัดอ่ะ
อืม
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยสองหมื่นหกมันไม่ตายได้ไงวะพินอ่ะ
เหยียบทุกศพ ดาบเข้า
เอือ
ดี
มาแล้วมาแล้ว
พิษดิ
หวด
เออ
สองหมื่นหกยังไม่ตายอีกเหรอ
ไก่ไก่
โอ้ยเหี้ยยิงไก่โดนแล้ววะ
บางยิงยากิอะ
อ๋อดาบไอ้สัตว์ ไม่ดาบมันวิ่งอยู่ข้าง
นึกว่ากระสุนออกใส่ยากิ
อืม
ไก่ไก่พลิกไก่แล้ว
แตกสี่หมื่น
ไก่แตก
เหี้ย
หมัดหมัดโอ้ยยากิ
บังเอา
ๆตายดิสัตว์
เออ
เอามัดก่อนเนี่ยมัดก่อนไอ้ไอ้เห็นมัดเปล่าเนี่ย
แต่วะไม่เห็น
นี่ไอ้ ไอ้สัตว์เอ้ยยิงลูกแล้วอ๋อดาบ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  ไอ้เหี้ยยังไม่ทัน
นินกันนินกัน
อือหือสามหมื่นหก
ภาษาขายว่าหมดคุยตอนนี้
วิ่งผ่านไปเลยนะไอ้เหี้ย
โอ้ย
ขาดตาเหี่ยว อืม มึงเป็นที่อะไรเนี่ยสามหมื่นไม่ตายอืม อืม อือหือ
ผมจะยิงยากิคนเดียว
อืมถอน
เกิดแล้วเกิดแล้ว อีกแย่แล้วโอเคหลามนะหลามนะ
อืม
เอาดีไอ้เหี้ยมึงพิษแล้วจริงเหรอวะไอ้สัตว์
บัง
อืม
บังเอาไอ้เหี้ยแม่งหลบกูไอ้สัตว์
พิษไปดิไปดิ พิษไปดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูหน้าก่อนแล้วกันไอ้สัตว์
เอาผิดแล้วผิดแล้ว
เอานี่ไงยากิจนได้ไอ้สัตว์เอ้ย
อืมแตก
ผมมีเป้าหมายจะทำยากิอยู่
หลามแล้ว เอ็งแตกไอ้เหี้ย
อืม
เอาไอ้เหี้ยมีบัตรอยู่ขวามีบัตรอยู่ขวา
เกิดหมอ
อือหือหัวแก
ไอ้ไอ้ใกล้ๆเลยไอ้สัตว์แล้ว
ครับ
แล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยมันเกิดหมออยู่ ปล่อยหมอออกแม่ง
โง่ อือหือ
ไปเยี่ยวไอ้สัตว์ไปเยี่ยว ไปสี่หมื่นเจ็ดไอ้สัตว์ไปอากิอีกแล้วไอ้เหี้ย
อืม
ยืนนานจนบัก
ในบ้านโล่งนะเข้ามาใหม่แล้ว
โลหะอะไรๆสัตว์ชุดไหนเข้ามาแล้ว
เข้ามาใหม่แล้ว
อืม อือหือ
เออ
ถอนเหรอ
เออ
ถอนเยี่ยวเหรอ
เออ
โอ้ยถอนเหมือนกัน
ตายดียากิเฮ้ยเฮียสองเก้าไม่ตายไงวะ
โอ้โห
กูไม่รู้จะท้อนใครเลยไอ้สัตว์
มึง
บัง บังบัง บังแข็ง
นี่ไงถอนจนได้ไอ้เฮีย
เตะ
ครบ
ถ้ามีดาบกับพินวิ่งมาหาไอ้เฮียยิงใครเดีย
ดูกล้าดิ